ก็สวัสดีครับผมทุกท่านอย่าเพิ่งงงนะครับ ว่าผมนำเอาเศษไม้ผุๆไม้รับชมทำไมนะครับผมวันนี้ คือเศษไม้เศษนี้เป็นเศษไม้ที่คนเฒ่าคนแก่โบราณ มีความเชื่อกันว่า เป็นไม้อาถรรพ์นะครับผม ซึ่งจะมีความขลัง ความวิเศษในตัวนะครับ เพราะเศษไม้เศษนี้เป็นเศษไม้ของไม้เริงระบำนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าไม้เริงระบำคือไม้อะไรนะครับผม และเชื่อกันว่ามีความขลังความวิเศษในด้านใดแบบไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามา ทำความรู้จักกับไม้เริงระบำก่อนนะครับผม คือไม้เริงระบำจะเป็นไม้ชนิดใดก็ได้นะครับผม แต่ก่อนสมัยเก่านั้นได้นำเอาไปใช้งานในส้วมนะครับผม การใช้งานก็คือนำเอาไม้ไปพาดไว้สองข้างนะครับผม เพื่อใช้ในการเหยียบ ปลดทุกข์นะครับผม ทุกท่านก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับ คำว่าปลดทุกข์คืออะไรนะครับผม คือสมัยก่อนอาจจะยังไม่พัฒนาหรือทันสมัยนะครับผม เพราะฉะนั้น แต่ละบ้าน ส้วมหรือห้องน้ำ ก็จะใช้ในการขุดหลุมลึกไว้นอกบ้านนะครับผม อาจจะยกระดับพื้นขึ้นหน่อย เพื่อไว้กันน้ำไหลเข้าเวลาฝนตกนะครับผม แล้วก็ใช้ไม้สองแผ่นไปวางทาบสองข้างซ้ายขวานะครับผม ระหว่างกลางหลุมนะครับ เพื่อใช้เท้าเหยียบในการปลดทุกข์นะครับผม คือพูดง่ายๆก็คือว่ายังไม่มี ชักโครกหรือโถส้วมแบบสมัยนี้นะครับ แต่ก็จะอาจ หาวัสดุอะไรที่พอหาได้ในสมัยนั้นไปมุง หรือล้อม เพื่อไม่ให้โล่งแจ้งเกินไปนะครับผม อาจจะมุงหลังคา นะครับผม ด้วย หญ้าคาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ไม้สองแผ่นที่วางเพื่อใช้เหยียบนั่นแหละครับ คือไม้เริงระบำ ส่วนทำไมถึงได้ชื่อว่าไม้เริงระบำนั้น ผมก็ไม่อาจจะขออธิบายยาวนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ ไว้ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมจะมา พูดให้ฟังนะครับว่า ทำไมถึงเรียกกันว่าไม้เริงระบำนะครับผม เอาเป็นที่รู้กันว่าเป็นไม้อาถรรพ์ไม้มีความขลังวิเศษในตัวก็แล้วกันนะครับ ส่วนมีความวิเศษอาถรรพ์ในเรื่อง ใดนั้นก็คือเรื่องเมตตามหาสเน่ห์นะครับผมมหานิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสน่ห์ดึงดูดจากเพศฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็ดีนะครับ การทำมาค้าขายติดต่อเรื่องการงานก็ดีนะครับผม ตกลงเจรจาในเรื่องใดก็เป็นผลสำเร็จนะครับ ไปไหนมาไหนก็มี คนเอ็นดูรักใคร่อุ้มชูนะครับผม ในด้านความเชื่อ แต่โบราณมานะครับ ก็ถ้าท่านเจอนะครับผมท่านอย่าเผลอไปทิ้งนะครับผม ส่วนมากจะอยู่ตามส้วมเก่านะครับผมเป็นเศษไม้เริงระบำนะครับไม้อาถรรพ์นะครับผมในด้าน เมตตามหาสเน่ห์นะครับครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ